สวัสดีครับพบกับ เอฟ ซี Mobile กันอีกเช่นเคยนะวันนี้เดี๋ยวเรามาจัดอันดับกองหลังนะครับที่ท็อปร้อยใช้กันนะครับในโหมด Manager ครับมาดูซิว่าจะมีใครติดกันบ้างนะครับในเจ็ดคนนี้ครับผมว่าแล้วเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับไปจัดอันดับกัน
สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากจะสนับสนุนเกมนะครับพี่ป๊อปมีร้านแนะนำมาฝากนะครับนั่นก็คือร้าน DubbleP Shop นั่นเองนะครับมีบริการเติม FIFA Point และแพ็กเกจอื่นๆที่สำคัญคือราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนถูกและดีต้องที่ Double P เลยครับ
สำหรับน้องๆท่านไหนที่สมัครสมาชิกช่อง POPPED นะฮะพี่ป๊อปก็จะมีแนะนำวิธีการคำนวณการหาเงินในเกมใหม่ๆนะครับมาให้เราได้หาเงินในเกมกันเลยนะครับนะก็รับไปเลยครับคลิกเกมกำไรนะครับในเกมหนึ่งคลิปต่อสัปดาห์นะครับแล้วก็ในส่วนของน้องชายที่น่ารักครับรับไปเลยครับสองคลิปต่อสัปดาห์นะครับหาเงินในเกมกันดีกว่านะครับนะการเติมเกมก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะใช้เงินในชีวิตจริงนะครับดังนั้นการหาเงินในเกมมาใช้จ่ายเองดีกว่านะครับแล้วเจอกันครับสวัสดีครับเดี๋ยวเราจะเริ่มจากอันดับเจ็ดก่อนแล้วกันนะครับก็น่าจะเป็นร่างที่ค่อนข้างเก่าแล้วล่ะครับน่าจะเป็นกิจกรรมที่ผ่านมาประมาณสัก สี่ห้า เดือนแล้วนะครับนั่นก็คือ Virgil van Dijk ร่างหนึ่งร้อยเจ็ดนั่นเองครับเป็นร่างนี้ครับไม่ใช่ร่างนี้นะ ร่าง ที โอ ที วาย ร่างนี้นั่นเองครับ ในส่วนของ stat นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับร่างนี้เป็นไงบ้างนะครับก็ โอ วี อาร์ อยู่ที่หนึ่งร้อยสี่โทษทีครับในเรื่องของ speed อยู่ที่หนึ่งร้อยสี่ หนึ่งร้อยเจ็ดนะครับ ในเรื่องของเกมรับก็อยู่หนึ่งร้อยยี่สิบต้นๆนะครับความแข็งแรงดีเหมือนเดิมนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบสามครับคุณสมบัติในร่างนี้ก็เป็นลูกโหม่งทรงพลังแล้วก็ส่งลูกไกลก็เลยเป็นเกมรุกกลางเกมรับสูงนั่นเองครับความสูงในเรื่องของกายภาพอะไรพวกนี้มันไม่ไม่ค่อยเปลี่ยนอยู่แล้วนะครับ สูงหนึ่งร้อยเก้าสิบสามน้ำหนักเก้าสิบสองนะครับ อายุสามสิบสามปีนะครับอ่ะร่างนี้นะครับอยู่ที่อันดับเจ็ดนะครับมีผู้ใช้งานถึงห้าทีมเลยนะครับมาต่อที่อันดับเจ็ดคนที่สองกันบ้างครับคงจะต้องบอกเลยว่า อ่าอันดับเจ็ดคนที่สองเนี่ยมาจาก แอล บี นะฮะซึ่งเป็น แอล บี ตัวท็อป ซะด้วยนะครับนั่นก็คือเปาโลมาดินีครับอ่ะ ร่างนี้นะครับก็ โดนเอามาจับเล่นเป็น ซี บี นะครับคือสามารถเล่น ซี บี ได้แหละนะครับอ๋อในร่างนี้ข้อดีของร่างนี้ถ้าเอาจะเอามาเล่นในตำแหน่ง ซี บี นะครับคือ speed ดีมากครับนะหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด หนึ่งร้อยยี่สิบครับคือ speed ของมาดินี่ครับเกมรับก็ยังแน่นอยู่เหมือนเดิมนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นตำแหน่ง แอล บี ก็ตามนะครับแต่ว่าได้ได้ในเรื่องของ speed แล้วก็เกมรับครับ เกมรับอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบขึ้นไปเลยครับถือว่าสูงมากๆเลยนะครับแต่ว่าก็แลกมาด้วยกับราคาที่ค่อนข้างที่จะแพงเหมือนกันนะครับอันนี้คือเม็ดเม็ดเทานะฮะผ้าพันแปดนะครับเม็ดแดงเม็ดส้มก็คงไม่ต้องพูดถึงนะแพงแน่นอนนะครับในส่วนของเปาโรมาดินี่ครับในเรื่องของคุณสมบัติครับก็มีเนเนเคิลแล้วก็พยายามเตะลูกลูกขวางสนามก่อนนะครับจะเห็นว่าตรงนี้มีเพิ่มเข้ามานะครับในตำแหน่ง แอล บี นะครับนะตรงนี้นะครับวอลเลตก็เป็นเกมรุกกลางเกมรับสูงอยู่เหมือนเดิมครับกายภาพเหมือนเดิมนะสูงหนึ่งร้อยแปดสิบหกน้ำหนักแปดสิบสามนะครับไม่มีอายุนะเพราะว่า เป็นนักเตะไอคอนนะครับ และนี่คืออันดับเจ็ดนะครับผม ซึ่งมีผู้ใช้งานอยู่ที่ ห้า ทีมนั่นเองครับ มาต่อที่อันดับหกกันบ้างครับ อันดับหกนี่ก็เป็นอ่า เป็นมันดินี่เหมือนกันนะฮะ แต่ว่าเป็นมันดินี่ร่างนี้เลยครับผม นี่ร่าง ซี บี ธรรมดาเลยครับ มันดินี่ร่างนี้ครับ อยู่ที่อันดับหกนะครับ stat เป็นไงบ้างก็ยัง speed ก็ยังถือว่าโอเคอยู่นะครับ ร้อยเจ็ด ตัวนี้ก็ยังถามจริงๆว่าเล่นได้ไหมก็ยังเล่นได้อยู่นะ ไม่ว่าจะเป็น Head to Head หรือว่า Manager นะครับ ก็ speed ร้อยสิบสามครับ speed ไปอยู่ที่หนึ่งร้อยหกครับ เกมรับก็ถือว่าสูงอยู่นะ นี่ขนาด ที โอ ที วาย ผ่านมาแบบ สามสี่ เดือนนะครับในเรื่องของเกมรับก็ยังอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ขึ้นไปเลยนะครับ ความแข็งแรงดีครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ครับ คุณสมบัติครับ มีเน้น tackle แล้วก็พยายามเตะลูกคู่ขวางสนาม อ้าว อ๋ออันนี้มีมีมีตั้งแต่แรกแล้วเหรอ อ๋อ โอเค โอเค <laughs> มีตั้งแต่แรกแล้วนะครับ ในส่วนของพยายามเตะลูกขวางสนามก่อนตั้งแต่ ร่าง ที โอ ที วาย แล้วล่ะนะครับ จริงๆอาจจะมีทุกร่างก็ได้นะ เออ <laughs> อ่ะ ประมาณนี้ครับผม ถ้าซื้อในตลาดก็อยู่ที่ประมาณ พันห้าร้อย แต่ถ้าจะเล่นแบบนี้เม็ดส้มไปเลยดีกว่านะครับ เพื่อมานิดหน่อยนะครับ ได้เม็ดส้มไปใช้งานได้ยาวๆเลยครับ และอันดับหกนะครับ มีผู้ใช้งานอยู่ที่ หก ทีมนั่นเองครับ เรามาต่อที่อันดับห้ากันดีกว่าครับ ยังไม่ไปไหนนะ ยังอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ด นะครับ แต่ว่าเป็นอีกตัวหนึ่งนะฮะ คือ ที โอ ที วาย เป็นตัวที่ดีหลายๆตัวนะครับ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือตูรามครับผม อ่ะลียงตูรามนะครับ ร่างนี้ หนึ่งร้อยเจ็ด ทำไมคนใช้งานเยอะจัง ข้อดีคืออ่าร่างตูรามร่างนี้คือมันเป็นตัวที่แบบเข้าปะทะนะครับ อ่า speed ดีนะครับ เท่าเท่ากับมันดินี่เลยนะครับ แต่ว่าราคามันคนละเรื่องเลยนะ ตอนนั้นนะ มันดินี่คือแบบแพงมากนะครับ ตอนนั้นนะครับ ตูรามแบบ ไม่แพงนะ ดังนั้นคนก็เลยนิยมใช้ตูรามค่อนข้างเยอะ เพราะว่ามันก็ได้ทั้ง โอ วี อาร์ แล้วก็ได้ stat ที่ดีนะครับ ในเรื่องของพลังงานครับ สี่จุดห้า นะครับ ความสูงอาจจะเป็น อ่า อาจจะไม่สูงมากนะ ตัวนี้จริงๆก็เล่นในส่วนของแบ็คได้นะครับ อ่า ตรงนี้เล่น อาร์ บี ได้นะครับ speed อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสาม หนึ่งร้อยหก ครับ เกมรับก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กลางๆนะครับ ความแข็งแรงดีมากครับ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด นะ ก็ในเรื่องของคุณสมบัติมีเน้น tackle ให้นะครับว่าเลยเป็นเกมรุกกลางเกมรับสูงครับ อ่า ถ้าเป็นเม็ดเทาก็ เก้าร้อย กว่าล้านนะครับ อ่า ก็ยังราคามันก็ต่าง ก็ยังต่างกันกับมันดินี่อยู่นะฮะ เมื่อกี้มันดินี่พันกว่าล้านใช่ไหม พันห้าประมาณเนี้ย ห่างกัน เก้าร้อย ขอดูหน่อยสิ อ้าวโห นี่เม็ดส้มคือ เจ็ดร้อย เลยนะฮะ ยังถูกนะครับ อ่ะ ใครที่เพิ่งเริ่มต้นใช้งานก็นี่แหละครับ ตูรามเม็ดส้มได้เลยนะฮะ มาต่อที่อันดับสี่กันดีกว่าครับ นั่นก็คือคนนี้เลยฮะ เป็นกิจอ่า นีออน นีออนนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ด นีออน ไม่รู้ว่าทุกคนเดาถูกหรือเปล่านะครับ นั่นก็คือโรลงบองนั่นเองครับ อ่ะ ร่างนี้ยังได้รับความนิยมอยู่นะครับ ก็ถือว่าเป็นร่างที่ผ่านมาไม่นานนะ ประมาณสักเดือนสองเดือนประมาณนี้เนาะ ประมาณ สองสาม เดือนอะไรประมาณนี้ครับ ก็ในเรื่องของ speed ดีนะครับ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด หนึ่งร้อยห้า ครับ เกมรับก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ กลางๆนะครับ ก็อ่า slide tackle อาจจะลดลงมาหน่อยที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ประมาณนี้ความแข็งแรงดีครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ ครับ ก็เล่นได้จบเกมแน่นอนครับ พลังงาน ห้า ดาวครับ สูง หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง เซนติเมตรครับ ในเรื่องของ work rate ครับ ก็เป็นเกมรุกกลางเกมรับสูงครับ แต่ว่าในเรื่องของพลังแฝงเนี่ยไม่มีนะครับ ในในส่วนของโรลบอง แต่ว่า เอ ไอ ดีนะ เวลาเข้าปะทงเข้าปะทะเนี่ย คือโรลบองเนี่ยคือชาร์จมาก่อนเลยครับ จากการที่เราเล่นเจอโรลบองค่อนข้างบ่อยนะครับ วิ่งเข้ามาชาร์จเลยนะครับ ไม่ทันได้พลิกตัวเลยครับ ขามาแล้วนะครับผม เสียบอลไปแล้วนะ เออ ก็ในส่วนนี้ก็ เอ ไอ ค่อนข้างดีนะครับ คนก็ยังไว้ใจได้ดีอยู่นะครับ ก็เอามาลง Manager ก็มีผู้เล่นก็ใช้งานอยู่ที่ถึงอันดับ สี่ นะครับ ซึ่งโรลบองร่างนี้ครับ มีผู้ใช้งานถึง สิบเอ็ด ทีมเลยนะครับ และอันดับ สาม นะครับ ก็คงจะต้องเริ่มเป็นนักเตะใหม่แล้วล่ะนะครับนะ ก็คนนี้นะครับ ก็เป็นคนนี้เลยเฟอร์นันโด เอียโรนะครับ ก็เป็นคนที่ถือว่าคุ้มนะ ในส่วนความในความคิดส่วนตัวนะครับ คือใช้แต้มจิ๊กซอว์แค่ แปดร้อย แต้มเท่านั้นเองครับ แลกเยโร่หนึ่งร้อยเก้า มาได้นะครับ ซึ่งบอกเลยว่าคุณสมบัติดีจัดจริงๆ อ่ะ เดี๋ยวเราค่อยๆไล่ไปอีกทีแล้วกันนะครับ สูง หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด เซนติเมตรครับ อ่า ในเรื่องของพลังงานอยู่ที่ สี่จุดห้า ดาวครับ พลังงานนะครับ โทษทีครับ ค่า stat ครับ speed ดีนะ คือก็เป็นตัวที่ หนึ่งร้อยสิบห้า หนึ่งร้อยเก้า นะครับ speed ทำออกมาได้ดีครับ ร่างนี้ แต่ในเรื่องของความคล่องตัวก็รู้ๆกันนะ ซี บี มันจะหาความคล่องแคล่วว่องไวหายากนะครับ ถ้าไม่เป็นเฉพาะตัวแบบพวกโลพวกโลลงบ้องอะไรที่ที่ที่จะมีค่าความคล่องแคล่วว่องไวที่จะสูงกว่าชาวบ้านเขานะครับแต่เกมรับก็ถือว่าทำออกมาได้ดีมากครับ หนึ่งร้อยสามสิบ ขึ้นไปครับ ความแข็งแรงอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบหก ครับ คุณสมบัติครับเนี่ยมีเน้น tackle ให้นะครับ มีลูกโหม่งทรงพลังให้อีกต่างหากครับ แล้วก็มีส่งลูกไกลให้นะครับ work rate เป็นเกมรุกกลางเกมรับสูงครับ คงจะต้องบอกว่าถ้าในตลาดนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณสัก สามพันห้าร้อย แต่ถ้าใครมีแต้มนะครับโหประหยัดไปได้ สามพันห้าร้อย เลยนะครับ แปดร้อย แต้มแลกกับ สามพันห้าร้อย แหมน่าใช้มากๆเลยนะฮะอ่ะลองลองดูเมส้มนะ ปรากฏว่ากดซื้อซะแล้วเนาะอุ้ย เพิ่มมาอีก สองร้อย นะครับ ได้เม็ดส้มไปใช้งานทันทีเลยนะครับอ่ะประมาณนี้ครับในส่วนของอันดับ สาม นะครับ มีผู้ใช้งานถึง สามสิบหก ทีมเลยนะฮะ เยอะเหมือนกันนะครับ มาที่อันดับ สอง ครับอ่ะบอกเลยว่าเป็น หนึ่งร้อยเก้า แน่นอนนะครับ หนึ่งร้อยเก้า ตอนนี้นะครับ มีแม็กควายเวอร์จิลฟานไดลูซิโอบาสโตนี่นะครับ อันนี้ตัดไป ตัวนี้วิเวียน อ่ะ วิเวียนอีกคนหนึ่งอ่ะ และอันดับ สอง นะครับ จะเป็นใครไปไม่ได้ครับ นั่นก็คือเวอร์จิลฟานไดครับผม อื้อหือ คือต้องบอกเลยว่าเพิ่งเข้ามานะครับ เพิ่งเข้ามาไม่กี่วัน แต่ติดอันดับสองได้เร็วมากๆเลยนะครับ มาดูที่เวอร์จิลร่างนี้กันบ้างครับ ข้อดีของนักเตะ ยู ที โอ ที นะ คือ skill สี่ลุงตรงนี้นะครับ บวกเจ็ดนะจ๊ะ นี่บวกเจ็ดนะจ๊ะ ดังนั้นถ้าบวกไปสามเลเวลนี้ก็คือ ยี่สิบเอ็ด เลยนะครับ หกหน่วยเลยนะครับ ตรงนี้อีก สิบห้า โอ้โห ไม่อยากคิดเลยนะ มันจะโหดสักขนาดไหนนะครับในส่วนของเวอร์จิลฟานไดร่างนี้ครับ สูง หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม เหมือนเดิมนะ อายุอานามยังไม่เปลี่ยนนะ คือยังอยู่ในปีนี้อยู่นะครับ <laughs> ยังไม่ถึงวันเกิดเขานะครับ อ่าในส่วนของ speed ครับ หนึ่งร้อยเจ็ด หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ครับ ความคล่องแคล่วว่องไวถือว่าทำออกมาได้ดีครับ หนึ่งร้อย นะครับ เกมรับแน่นๆเลยครับ หนึ่งร้อยสามสิบ up ครับ ความแข็งแรงสูงมาก น่าจะสูงที่สุดเลยมั้ง หนึ่งร้อยสามสิบสอง นะครับ คือสูงจัดๆเลย อาจจะ ไม่แน่ใจว่าทาสูงกว่านี้หรือเปล่านะ เออ ทาจะสูงกว่านะครับ ในส่วนของคุณสมบัตินะครับ มีส่งลูกไกลแล้วก็ลูกโหม่งส่งจะพัง ไม่ใช่ <laughs> ลูกโหม่งส่งพลังนะฮะก็เลยเป็นเกมรุกกลางๆเกมรับสูงครับ อืม อ่าดูราคากันก่อนดีกว่า เพิ่งเข้ามานะครับ ราคานี่ถือว่าสุดจัดจริงๆ เจ็ดพัน กว่าล้านนะครับ ขอดูซิ มีคนซื้อไหม โอ้โห มีนะ มีคนตั้งซื้อนะ เม็ดส้มหรือเม็ดส้ม อืม เม็ดส้มนี่ไป เก้าพัน นะครับ อ่า ประมาณนี้ครับผม ซื้ออันดับสองนะครับ คงจะต้องบอกได้เลยว่า มีผู้ใช้งานสูงมากนะครับ เกือบเกือบครึ่งหนึ่งนะครับ หรือพูดง่ายๆว่า สี่สิบสาม คน สี่สิบสาม ทีมนะครับ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละ เออ ในส่วนของ Virgil van Dijk นะครับ แน่ แต่ สี่สิบสาม คนยังไม่พอที่ติดอันดับหนึ่งนะครับ และอันดับหนึ่งก็คือ หนึ่งร้อยเก้า ในนี้แหละนะครับ อ่ะ เหลือไม่กี่คนแล้วล่ะนะครับ น่าจะ น่าจะเดาถูกแล้วล่ะ <laughs> ก็จะมีแม็กควาย มีลูซิโอ บาสโตนี่ แล้วก็วิเวียนนะครับ อ่ะ เฉลยแล้วกันครับ ไม่น่าจะ ไม่น่าจะเดา ไม่น่าจะ ไม่น่าจะผิดแหละนะครับ น่าจะเดาถูกกันทุกคนนะครับ นั่นก็คือลูซิโอ นั่นเองครับ อื้อหือ เข้ามาตั้งแต่บุนเดสลีกานะ กิจกรรมบุนเดสลีกาก็น่าจะมาสัปดาห์ที่สองป่ะ เออ ก็ นี่แหละครับ ติดอันดับหนึ่งนะครับ ราคาลืมดูราคานะครับ โอ้โห ราคาถูกกว่าฟานไดเยอะนะ สองพัน ล้านเลยนะ เออ เป็นตัวดีตัวดีครับผม อ่ะ มาดู stat กันนิดนึง ในเรื่องของความสูงนะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด เซนติเมตรครับ แต้มที่ใช้ประมาณ พัน พันสองร้อยห้าสิบ อืม ถ้าจะแลกก็เนี่ยแหละครับ เก็บตังค์แลกได้เลยนะ ประหยัดตังค์ไปได้ตั้ง ห้าพัน กว่าล้านนะครับ แต่ถ้า แปดร้อย ล้าน ถ้า ถ้า แปดร้อย แต้มก็ สามพันห้าร้อย นะครับ ถ้า หนึ่งพันห้าร้อย แต้มก็ประหยัดไปได้ เจ็ดพันสี่ร้อย <laughs> ตามงบนะครับ ใครที่มีงบเยอะก็นี่แหละครับ จัดสรรปันส่วนเอานะ แต่ลูซิโอ โอ้กดกดผิดนะ แต่ลูซิโอคืออันดับหนึ่งตอนนี้ครับผม อ่าในส่วนของ stat นะครับ speed ดีมากครับ หนึ่งร้อยสิบแปด หนึ่งร้อยสิบห้า ครับ คือ speed ของเขาครับ โอ้ ความคล่องตัวสูงมากนะ หนึ่งร้อยสิบสอง นะครับ ความคล่องตัวดีครับ ก็สมแล้วล่ะก็ที่เป็นโนหนึ่งนะครับ อ่า ในเรื่องของเกมรับครับ หนึ่งร้อยสามสิบ ขึ้นไปนะครับยกเว้นการ slide tackle นะครับ ที่เหลือแค่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ความแข็งแรงอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ครับ คือ speed ดีนะครับ ตัวที่ speed ดี แล้วก็คุณสมบัติครบครันเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฟรีคิกทรงพลังนะครับ ไม่รู้มีใครเคยใช้ลูซิโอปั่นฟรีคิกหรือเปล่านะ ส่วนตัวไม่เคยใช้นะ <laughs> ไม่รู้จะปั่นดีหรือเปล่านะอ่ามีเน้น tackle แล้วก็ลูกโหม่งทรงพลังนะครับ work rate เป็นเกมรุกกลางๆเกมรับสูงครับผมอ่ะราคาก็ตามที่เห็นนะ ห้าพัน กว่าล้านนะครับ แต่ถ้าซื้อเม็ดส้มนะวันนี้นะครับ อยู่ที่ประมาณนี้แหละครับผม หกพัน กว่าล้านประมาณนี้นะครับ อ่าซึ่งอันดับหนึ่งนะครับ คงจะต้องบอกว่าเกินครึ่งนะครับ เกินหนึ่งร้อยโทษทีครับ เกินห้าสิบนะซึ่งก็คือ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ หรือว่า ห้าสิบแปด ทีมนะฮะที่ใช้ลูซิโอนะครับนะเป็นอย่างไรกันบ้างครับ ในตำแหน่ง ซี บี นะครับ ถูกใจกันหรือเปล่านะ ตรงใจกันหรือเปล่านะครับว่านี่คือโนหนึ่งของสาย manager นะครับโนสองโนสามนะครับหนึ่ง สอง สาม ยังอยู่ในกิจกรรมนี้อยู่นั่นเองครับ ใครที่แต้มเหลือๆ หรือใครที่กำลังเก็บนะครับ เหลือเวลาอีกห้าวันนะครับ ถ้าอยากจะได้แบ็กโนหนึ่งนะครับ ก็ตามนี้เลยครับ หนึ่ง สอง สาม ตามนี้เลยครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่พี่หน้าแล้วกันครับสำหรับปีนี้ สวัสดีครับผม